คนที่มี basic ที่แน่นกว่า เวลา tech มาใหม่เขาปรับตัวได้ทันที ถ้า basic คุณไม่แน่นเนี่ยเวลาที่ tech ใหม่มาคุณจะใช้เวลาปรับตัวนานกว่าคนอื่น ในขณะคนอื่นไปแล้วคุณจะช้ากว่าปริญญาอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนเห็นว่าต้องมีต้องอะไรแล้ว แต่ว่าให้สำคัญกับความรู้ภายในมากกว่าว่า core แก่นแท้ของอาชีพคุณน่ะคุณแน่นหรือไม่ ที่โรงเรียนหาคนไปแข่งงานศิลปหัตถกรรม แล้วก็รับสมัครทางฝั่งเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์อะไรตรงนี้ครับ ผมก็ไปเดินอยู่หน้าห้องแล้วบอกว่าเอ้ยขอเรียนด้วยครูจับพลัดจับผลูก็ยังเขียนโปรแกรมมาจนถึงทุกวันนี้ ตอนนั้นเราก็เลยนึกดูว่าเอ๊ะเราเขียนโปรแกรมเพื่อทำให้คอมมันกินไฟน้อยลงแล้วกัน แล้วก็ทำแผนที่ map เลยว่าประเทศนี้ประหยัดไฟไปเท่าไหร่ประหยัดไฟไปเท่าไหร่ก็ไปได้ถึงที่3ระดับประเทศ อาจารย์ทุกคนยินดีตอบคำถามครับ แค่ก่อนมาคุยกับอาจารย์เนี่ยนักศึกษาทำการบ้านมาก่อน <laughs> นะว่าเป็นยังไงแต่ว่าอย่ากลัวอย่ากลัวในการถามอาจารย์ดีแล้วครับ เพราะว่าเราจะได้คอยมีเหมือนกับมีกระจกคอยช่วยตรวจสอบตัวเองตลอดเวลา ปริญญาเอกเหมือนปริญญาโทแต่หนักกว่า ปริญญาโทเนี่ยอาจารย์ยังพอจับมือได้บ้างว่าคุณแก้ตรงนี้เรื่องตรงนี้ตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับนักศึกษาปอเอกทุกคนน่ะคือไม่กล้าพูดทุกคนแต่ว่าเกิดกับหลายคนแล้วกัน ว่าเราถูกให้นั่งนิ่งๆ อยู่กับหน้าจอ แล้วก็คิดงานไปแล้วก็คิดไม่ออก แล้วหนึ่งวันก็พ้นไป แล้วเราก็ไปเล่น แล้วเผลอแป๊บเดียวผ่านไป 2 ปีแล้ว แล้วฉันจะจบเมื่อไหร่ แล้วทุนก็จะหมด มันก็ อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเรื่องชีวิตปอเอกแต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้ครับ มันคือมีเดียแบบหนึ่งที่มีผู้ส่งสารและมีผู้รับสาร แล้วคราวนี้สุดท้ายตัวตัดจบมันก็คือว่าคอนเทนต์ในการเรียนการสอนเนี่ยมีคุณภาพหรือเปล่า ด้วยภาระงานของเรากันปัจจุบันเนี่ย การที่จะต้องมานั่ง create ไอเดียใหม่ๆ ในการสอนตลอดเวลาเนี่ย บางครั้งก็ไม่ไหว แต่ว่าด้วยการที่ tech มันเปลี่ยนตลอดเวลาเนี่ยอาจารย์เราก็ต้องปรับตัว คิดในมุมกลับกันนะผมเป็นนักศึกษา ผมจะลุกขึ้นมาจากเตียง เพื่อนั่งทำแลบฟังอาจารย์พูดตั้งแต่8โมงถึงเที่ยงไหมนึกไปนึกมาถ้าเกิดตำแหน่งสลับกันผมอาจจะเปิดมาเช็คชื่อแล้วก็นอนก็ได้ ถ้างั้นช่วงโควิดช่วงสอนออนไลน์เนี่ยผมอัดคลิปไว้ล่วงหน้าแล้วปล่อยให้เขาไปดูกันเองดีกว่าไหมผลคือกลายเป็นว่า 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคลิปคลังคลิป YouTube ที่เป็นเลคเชอร์ของผมแต่เป็นเลคเชอร์แบบที่ว่าเหมือนกับคุยกับเด็กจริงๆนะผลออกมา feedback จากนักศึกษาไม่เลวแล้วคราวนี้ก็ได้รับเกียรติให้ได้รางวัลตรงนี้ด้วย ช่วงมัธยมเขาจะพยายามดูแลเพื่อให้ทุกคนไปได้ แต่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยมหาวิทยาลัยเรามีหน้าที่ดูแลว่าคนที่จบไปแล้วเนี่ย QA ผ่านมาตรฐาน ถ้าคุณยังไม่ได้คุณก็อยู่กับเราไปเรื่อยๆ หรือก็อาจจะทางอื่นอาจจะเหมาะกับคุณก็ได้มั้ง ดังนั้นถ้าเกิดนักศึกษามีความรู้สึกว่าการเรียนยังไม่ไหวเรียนแล้วไม่มีความสุขเรียนเรื่องอะไรเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ที่ในวางอารมณ์ วางความรู้สึกส่วนตัวแล้วลุกขึ้นมาทำหน้าที่เรา เพราะงั้นวิทยากรจะเป็นใครคุณก็ต้องเรียนให้ได้ จะเรียนออนไลน์ onsite คุณมีหน้าที่เก็บความรู้ให้ได้ พวกเราก็เป็นผู้ประสบภัยจากการเรียนการสอนออนไลน์จนแบบการเตรียมงานการเตรียมการสอนเนี่ยเหนื่อยกว่าเดิมยิ่งกว่า2เท่าอีกแต่ว่าเดี๋ยวมันกำลังจะค่อยๆผ่านพ้นไปละ อีกนิดเดียวเดี๋ยวเราก็จะได้กลับมาเรียน การเรียนการสอนตามปกติได้เจอนักศึกษากันตรงๆและจะไม่ต้องคุยกับกล้องจะไม่ต้องเป็นอาจารย์ YouTube กันแล้วเราพอได้กลับมาเจอกันแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรื่องมีอะไรที่ทางคณะวิทย์ทางผมเองทางอะไรช่วยได้เนี่ยก็มาปรึกษากันเดี๋ยวเรามาดูกันว่านวัตกรรมการเรียนการสอนแบบสนุกสนุกใหม่ๆหลังจากนี้มันจะมีอะไรกันได้อีก ต้องขอบคุณ ทุกๆคนตั้งแต่ทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็คณะอาจารย์เพื่อนร่วมงานในคณะวิทยาศาสตร์ทุกท่านแล้วก็นักศึกษาทุกคนที่ คุยกันแล้วก็ให้ feedback ในการเรียนการสอนอย่างตามตรงว่ารู้สึกยังไงอะไรเป็นยังไงแล้วเพื่อให้การเรียนการสอนมันเข้าถึงพวกเราได้มากที่สุด ก็รางวัลนี้ที่ได้มาก็จะเป็น สิ่งที่จะทำให้ผมพยายามทำหน้าที่นี้ต่อไปเพื่อให้การเรียนการสอนมันเข้าถึงพวกเราได้อย่างแบบเนี้ยไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะครับครับผม